กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมศาสตราจารย์โกวิทย์ พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทย นครศรีธรรมราช เรียนท่านประธานว่าวันนี้ผมขอสนับสนุน เรื่องของญัตติที่เกี่ยวข้องกับคำถามที่จะพ่วง เข้าไปใน การเลือกตั้งครั้งหน้า เพื่อจะให้มีการ ทำประชามติ ให้มีการ จัดตั้งสสรเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ อันนี้ผมขอสนับสนุนทุกญัตติที่เสนอเข้ามาในวันนี้ ผมเรียนท่านประธานว่า เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นปัญหามา นานเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยก็ว่าได้ แต่ถ้าเราหากเราคาดหวังรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะช่วยให้เป็นทางออกของประเทศเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ และเป็นความหวัง ที่จะช่วยแก้ปัญหาทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางการเมือง ความไม่มีการถ่วงดุลกันทางการเมือง ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นปัญหาทางการเมืองมันจึงมีมาก อย่างไรก็ตาม ถ้าเราจะให้ รัฐธรรมนูญนั้นไปเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญไม่แพ้กับปัญหาทางการเมือง ที่วกวนกันอยู่ ในทุกวันนี้ ท่านประธานครับ ผมหวังว่ารัฐธรรมนูญจะเป็น ทางแก้ปัญหาของประเทศในหลายเรื่อง โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน ที่จะให้หลุดพ้นจากความยากจนก็ดีความเหลื่อมล้ำ ทางสังคมก็ดี และ ทำให้เขาสามารถอยู่ดีกินดี นั่นคือทั้งหมดที่เราฝากไว้ที่รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านประธานเพื่อเป็นประโยชน์ในการ จะแต่งตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเราก็เป็นความหวัง อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ ต้องคำนึงถึงสิ่งที่ผมพูดถึงว่า รัฐธรรมนูญ จะ ก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้ อย่างแน่นอน นั่นก็คือความหวังในอนาคตที่เราทุกคนคาดหวัง เพื่อที่จะทำให้ ปัญหาทางการเมืองถูกคลี่คลายไปได้ สิ่งนี้ต่างหากที่มีความสำคัญ ดุลอำนาจทางการเมืองจะถ่วงดุลกันอย่างสมดุล และสิ่งที่ผมพูดต่อท่านประธานเมื่อกี้ก็คือว่า จะต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนสัมผัสได้ ประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจนั้น สามารถใช้ อำนาจของตัวเองในการเลือกตั้งผ่านผู้แทนราษฎร และผู้แทนราษฎรของเขานั้น จะนำไปสู่ การพัฒนาพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราหวังไว้ในรัฐธรรมนูญมาก แต่ท่านวกกลับไปดูว่าเราจะทำอย่างไร ให้มีการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ไม่เป็นการใช้รัฐธรรมนูญที่เปลืองเกินไป ผมเฝ้าดูรัฐธรรมนูญหลายฉบับ ไม่เกิน10 ปีท่านประธานก็มีอันเป็นไป ด้วยการรัฐประหารบ้าง ด้วยการมีปัญหากันทางการเมืองบ้าง หลายเรื่องหลายราวเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้อยากให้สสรกลับไปคิด แล้วก็ อุดช่องโหว่อย่างที่ผมได้กล่าวต่อท่านประธานไว้ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยประชาชนต้องการประโยชน์ที่เขาจะได้รับด้วย ว่าจะทำอย่างไรให้เขาหลุดพ้นจากความยากจนประเทศนี้ มีความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำได้ มีความเป็นธรรม ให้กับทุกกลุ่ม ที่อยู่ในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคาดหวังและสนับสนุนต่อการแก้รัฐธรรมนูญหวังว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งต่อไปจะหยุดทุกเรื่อง หยุดการปฏิวัติรัฐประหาร หยุดการขัดแย้งกันทางการเมืองบ้านเมืองกลับสู่ความปรองดองสงบสุขพี่น้องประชาชนจะได้รัฐธรรมนูญที่บอกถึงคุณภาพชีวิตเขาเอง ที่จะ อยู่ได้ในประเทศนี้อย่างเป็นธรรมและเป็นสุขครับท่านประธานขอบคุณมากครับท่าน